5,000 บาทนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.รณพัฒน์นะฮะ เอาท่านรักษาการ นายกดีกว่า <laughs> ท่านศิริศักดิ์ท่านศิริศักดิ์ท่านพงศักดิ์ศิรพัชรางกูลครับท่านรอง ท่านรักษาการปลัดและรักษาการนายกด้วยได้มาแล้วขออนุญาตท่านแกะให้ผมหน่อย <laughs> มาแล้วนะฮะนี่คือรางวัลเครื่องซักผ้านะครับมูลค่า 5,000 บาทครับ รางวัลที่2ผู้โชคดี ไม่ได้บอกหมู่นะฮะแต่นามสกุลแก้วสุรี น่าจะเป็นบ้านเราไหมฮะ ตะมูงกับน้องมึงเลยตะมูงกับชะมวงมีไหม นะนามสกุลแก้วสุรีครับผู้โชคดีได้รับเครื่องซักผ้าได้แก่ นายธวัชชัยแก้วสุรีครับ อยู่ไหมครับ บ้านไหนนะ บ้านชะมวงบ้านของท่านผู้ใหญ่เปลื้องเองใช่ไหมฮะ นายธวัชชัยแก้วสุรี อยู่ไหมครับ นะครับหมายเลข 0067 นะฮะธวัชชัยแก้วสุรีถูกไหมฮะอ้าวบ้านหนองบึงหรือบ้านชะมวง อ้าวแต่ถ้างั้นมันมีหลายท่านใช่ไหมต้องขอตรวจต้นขั้ว ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวไว้ก่อนเนาะเราเก็บไว้ก่อนนะครับอีกรางวัลหนึ่งให้เจ้าของรางวัลเลยเนาะท่านผู้ช่วยสมชายพรหมสอนครับเชิญจับรางวัลครับเป็นรางวัลผ้าไหม ผืนงามๆจากท่านผู้ช่วยสมชายพรหมสอนครับ1รางวัลเช่นกันครับ โชว์ผ้าไหมเลยท่านรักษาการผอ.โรงเรียนหนองบึงท่านโชว์ผ้าไหมเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือผ้าไหมสวยๆครับจากท่านขออนุญาต <laughs> จากท่านผู้ช่วยสมชายพรหมสอนครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบึงครับเป็นผ้าไหมสวยๆนะครับผู้โชคดีท่านที่3นะครับได้แก่ ท่านผอ.อ๋อนะฮะพอดีผมไม่มีชื่อนะฮะบอกแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่บ้านอยู่บนนี้หมดเลยหรือเปล่านะ ผู้ใหญ่บ้านที่โชคดีได้แก่ผู้ใหญ่บ้านบอลครับ บ้านบอล อยู่ไหมฮะผู้ใหญ่บ้านบอล ผู้ใหญ่บ้านบอลใช่ไหม เชิญผู้ใหญ่เศรษฐกิจใช่ไหมฮะ มา คุณผู้ที่มอบผ้าไหมคือคุณศิราพรรัตนดีนะครับก็ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญมากๆเลยนะครับที่มอบผ้าไหมให้คือคุณศิราพรรัตนดีนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยครับนี่คือรางวัลที่3ครับผู้ที่โชคดีได้แก่ผู้ใหญ่บ้านบอนผู้ใหญ่เศรษฐกิจนะครับก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีทั้ง3ท่านขออนุญาตได้เก็บต้นขั้วท่านผอ.รณพัฒน์ได้เก็บไว้เพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ใหญ่ด้วยนะนี่คือผู้ที่โชคดีครับผ่านไปแล้ว3รางวัลส่วนรางวัลที่3 4 5 6 7อย่างละ10รางวัลเนาะเราจับไปเรียบร้อยด้านล่างแล้วแล้วก็ สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับทีมงานในการออกสลากรางวัลนะครับก็ถือว่าพิธีการด้านบนเวทีก็จะเสร็จสิ้นนะครับประมาณนี้ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านศิริศักดิ์เริ่มพัฒนาท่านรักษาการปลัด รักษาการนายกด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เพลินรวมถึงผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ครับท่านผอ.โรงเรียนนนโพรักษาการผอ.โรงเรียนหนองบึงขอเสียงปรบมือด้านบนเวทีครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญทุกท่านได้พักครับเพื่อที่จะได้ชมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับอย่างสนุกสนานต่อไปเนาะซึ่งวันนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับที่เราได้มอบความสุขให้กับทุกท่าน4คืนติดต่อกันนะฮะตั้งแต่คืนวันที่ 26 27 28 และก็ 29 นะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแสดงความยินดีกับพี่สุพจน์ด้วยนะฮะโอ้โหทำไม่ธรรมดานะพี่โชคดีมากๆครับได้รถจักรยานยนต์ Honda Wave นะฮะก็ส่วนท่านใดที่ยังไม่ตรวจรางวัลสามารถไปตรวจได้นะครับด้านข้างเวทีครับกับรางวัลที่เหลืออีกประมาณเกือบ40 รางวัลเลยทีเดียวนะครับจากนี้ไปก็ขออนุญาตได้ส่งต่อความสนุกสนานและก็ความสุขจากนี้ไปจนถึงนู่นแหละฮะสว่างเลยทีเดียวสำหรับเสียงวิหกนกพงศกรและน้องอาอายครับขออนุญาตทุกท่านได้ปรบมือดังต้อนรับเสียงวิหกนกพงศกรครับ
ครับผมในนามทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ทีมงานท่านผู้นำครับท่านประธานในพิธี ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้นำทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครองทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกท่านคณะกรรมการทุกนายครับผมที่ให้เกียรติบนเวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในการเปิดทำการแสดงพร้อมกับมอบโชคให้กับแฟนๆผู้มารับชมความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับพี่น้อง